ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up add ไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ จำหน่าย coin ในเกมฟีฟ่าในทุกระบบติดต่อได้ที่เพจซีซ่าฟีฟ่า coin ใครให้มันใจชื่อนี้วะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ID ตัวเองอีกแล้วครับ ก็ แลกเปลี่ยนนักเตะเว้ยไม่ได้แลกนานไล่ครั้งก่อนที่แลกนู้นนี่ก็ไม่ได้ดูอะไรเลยมัวแต่แบบ เอามูลค่าเนี่ยแม่งสนใจแต่มูลค่าแม่งมี quest เนี่ยตรงเนี้ยใช้นักเตะมูลค่า 5M สบายดิ600เฮ้ยเกือบ600เกือบเต็ม นี่คือผ่าน quest แล้วใช่ไหม มือใหม่นี่เขาบอกว่าเน่าครับมืออาชีพนี่โอเคอยู่ใช้นักเตะบวก2จำนวน8คน น่าจะไม่ยากครับ โอเคเรามาดูแมวมอง VIP กันก่อน ดิบเบอรี่กูได้มาจากตอนไหนก็ไม่รู้ มีบวก5ด้วย จัดไป4ตัว มีฟองลิเบอรี่86นะสนใจที่ไหนล่ะ โอ้โห บวก5ว่ะเฮอร์มาน บวก5สจวตดาวนิ่งครับ ยูเว่ใครแพงวะกูถามหน่อย บวก2วีเอล่ากูโอ้โห เชลซีละกูต้องหวังกับมึงละ เชฟชิโก้ มันก็เอาตัวนี้แหละ 7M 14 100 490มันยังเอาไปแลกต่อได้แล้วแม่งเก่งด้วยนะปีนี้ ยืนยันการแลกเอ้ยกูถูกตัวปะเนี่ยถูกแล้วครับเชฟเชงโก้บวก6เฮ้ยมันจะเท่าทุนได้ไงเมื่อกี้กู580นี่มัน490นี่กูเจ๊งเหรอเนี่ย เอาไปต่อยอดครับ นักเตะบวก2จำนวน8คน ดูแป๊บ มีคนแล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5 6คนแล้ว ไม่ยากไม่ยากเจอกันครับเดี๋ยว ทักตังกูมี5ล้าน รอขายนักเตะแป๊บหนึ่งครับ ตำนานดำจากตอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกัน เรียบร้อยครับใช้นักเตะบวก2 8คนนี่ต้องดูก่อน quest แม่งให้ทำอะไรครับ ไม่ <laughs> ใช่ AR อะไรใส่ดูแต่ราคาชิบหายไววอนหมด โอเคเชฟเชงโก้ที่เราได้มาครับเราจะมาต่อยอดกัน หวังว่าตัวนี้เฮ้ยมันมีแบบคนเคยได้เกิน 1000M หรือเปล่าวะผมไม่ได้ไปไล่ดูด้วยชิบหายแต่รู้ว่าแม่งให้บวก8อะ แล้วผมมีสิทธิ์ได้บวก8ป่าวะแล้วผมไม่ได้ใช้ตัวบวก8เนี่ย ทั้งแม่งครับ เชฟเชงกูสนใจที่ไหนล่ะอุ้ย เฮ้ย What?
ใส่นักเตะไม่ครบ มันผมกูใส่นักเตะไม่ครบ กูพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย กูใส่นักเตะไม่ครบ อุ้ยหลุยโอ้หลุยไม่แพงว่ะ เออชุบโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ กูวิ่งเลยอ่ะ กูใส่นักเตะไม่ครบได้ไงวะ หงุดหงิดชิบหาย ก็ไม่รู้ว่าต่อไปแม่งจะให้แลกอะไรนะอีก1 ชั่วโมงกูขออีกทีหนึ่งแล้วกัน กูใส่นักเตะไม่ครบได้ไงวะ หงุดหงิดวะ กูจะไม่มีทางผิดพลาดเป็นครั้งที่3ที่4อีกแล้ว ตอนนี้นักเตะมี7นี่เรียบร้อยแล้ว ป๊าบ8ไม่ได้เว้ย9 10นักเตะ10คน2 quest ผ่านกูจะไม่มีทางผิดพลาดอีกบอกเลย599เกือบเต็ม600คิดดู ก็ดาวิดหลุยครับ600เนี่ยมัน ไอ้อย่างนี้ผมว่ามันมีสิทธิ์ได้ตัวบวก8ไหม นี่ผมไม่รู้จริงๆว่ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย ไป โอ้โหบาซ่า2อันเร็วอะ ไทยไอ้2ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรวะ บาซ่า2คนเลยเหรอวะ เอา VIP ไปก่อนไป อุ้ย บวก6เมสซี่ แม่งไม่เห็นราคาอีก โอ้โหบวก4 100เดียวอุ้ย560เลย สุดยอด แต่แม่งก็กูเสียไปเกือบ600ให้กู560ต้องบอกว่า ยังไม่ตาย ยังไม่ตายครับ อีก1 ชั่วโมง ไอ้ผมว่าผมเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าผมอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดผมอยากได้บวก8เนี่ยผมจำเป็นจะต้องใช้นักเตะบวก8แลกไหม ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยครับเดี๋ยวมาแลกกันต่อคลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปก่อนครับอยากรู้จริงๆเพราะผมอยากลุ้นบวก8บวก9มั่งไง เมนไว้หน่อยครับเจอกันคลิปหน้า บาย